นะคะ เดี๋ยวมาฟังต่อ เอ่อ รู้สึกว่า จะไม่ยังไม่จบนะคะ ตอนแรกว่า นายห้าง นายห้างประจักษ์ชัยเนี่ย ฟ้อง ผู้หญิงคนนั้นนะคะ ฟ้อง เอ่อ ฟ้องยี่สิบล้าน อืม แต่ว่าตอนนี้รู้สึกจะ นายห้างตกใจ <laughs> นายห้างตกใจฟ้องไป เอ่อ ร้อยล้านนะคะ ค่าตกใจนะ
ภาพพจน์เราเป็นห้าครั้ง แล้วไม่รู้ใครว่าเป็นตัวตนใครอยู่ๆคุณแสดงตัวตนออกมาว่าเป็นคุณคนนี้คนนี้คุณเป็นเจ้าของอันนี้อันนี้ คุณเสียหายคุณมีค่าเสียใจ แล้วก็เยียวยา อ่าชดเชยอ่า ชดใช้นะครับผมไม่ได้ไม่ได้แถแม้แต่นิดเดียวเลยนะครับไม่ได้แถแต่นี่ตอนนี้ไปเนี่ยไปแถเรื่องอะไรเนี่ยไปแถเรื่องอะไรไม่ได้รับความเป็นธรรมเรื่องอะไรอ่าชื่อเสียงเสียหายขนาดอะไรยังไงประเมินค่าไม่ได้หรืออะไรยังไงฮะ อันนี้มันไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะเนี่ยมันมันเจ็บปวดนะผมต้อง เอาให้อยู่ครับดอกนี้ผมต้องเอาให้อยู่ครับคือมันไม่ใช่แล้วมันเป็นเรื่องของเกียรติภูมิชื่อเสียงฟ้องร้อยล้าน ตอนแรกก็จะฟ้องให้ยี่สิบตามสัญญาที่ตกลงกันแล้วไม่ทำตามข้อสัญญายินยอมที่จะชดใช้ให้ยี่สิบล้านโดยไม่ต้องตามสืบด้วยทนายเดชาบอกไม่ต้องนำสืบเลยเพราะคุณผิดข้อตกลงได้น้อยได้มากไม่เป็นไรถ้ามีสมบัติมากนะครับให้รีบขายออกไปก่อนให้ผ่อนขายเลยแต่ฟ้องนะฟ้องเนี่ยถ้ามีสมบัติถ้ามีสมบัติชดใช้ติดคุกครับเตรียมเงินในบัญชีด้วยครับใครที่ แหลมมาใครที่ แหลมมาแล้วจะเหลาให้งัดกับประจักษ์ชัยนะครับ อย่าดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่างงัดดีกว่าอย่ามีเรื่องดีกว่าขอบอกนะ อินฟลูเอนเซอร์เน็ตไอดอล หลายๆคนในห้างบางคนงัดมาแล้ว ตกท้องร่องมาแล้วนะจะติดคุกว่าเตรียมตัวจะติดคุกก็มีนะตอนนี้ฉะนั้นอย่างงัดนะเขาบอกนะ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe อัปเดตข้อมูล
อืม ก็คือ ทางโน้นเขาบอกว่าเขาเรียกร้องค่าเสียใจ แล้วเขาบอกว่าฝั่งนายห้างประจักษ์ชัยเป็นคนเสนอให้เขา อันนี้นายห้างบอกว่าฝั่งโน้นเขาพูดผิด เออ อันนี้แม่ก็เชื่อนายห้างประเด็นนี้ เพราะว่านายห้างเขาจะไปรู้ได้ไงว่าคนไหนเป็นผัวใครคนไหนเป็นเมียใคร อันนี้มีเหตุผลนะคะ เราไม่ได้มาพูดเข้าข้างใครแต่เราพูดตามเหตุการณ์ที่เป็นไปได้เนาะ อ่า แล้วก็ส่วนว่า อ่า ตอนแรกเขาฟ้องค่าเสียใจมา เออ เขาเรียกค่าเสียใจมาสองล้าน ทีนี้ มันก็น่าจะจบตอนนั้น แต่กลายเป็นว่า ในข้อตกลงที่ เมื่อคุณรับเงินไปแล้ว ห้ามแพร่งพรายข้อมูลนี้ออกไป หลังจากที่มีข้อตกลงกัน เออ นั่นแสดงว่า ที่ ในในโหนกระแสวันนี้นะคะในโหนกระแสวันนี้มีมีคำถามอยู่ว่าอ้าวแล้วน้องคนนี้เผยแพร่ ก่อนรับเงินหรือเผยแพร่หลังจากรับเงินแล้วทีนี้แสดงว่า ทนายเดชาน่าจะเห็นสัญญานั้นแล้วว่า มีการเผยแพร่หลังจากรับเงิน นั้นก็ไม่ต้องตามสืบ เพราะว่าคุณผิดข้อตกลง อ่าไม่ต้องตามสืบว่า ข้อมูลนั้นมาจากไหนยังไงยังไงเพราะว่ามันมันชัดเจนอยู่แล้ว คนที่มีคลิปมีภาพก็คือน้องคนนี้ อืมเป็นเป็นคนที่ เก็บไว้ แล้วเขาก็บอกเองว่าเขาปล่อยในครอบครัว อืมรู้สึกฟังท่านนายนายห้างประจักษ์ชัยพูดก็รู้สึกจะพูดถึงพี่ชายของน้องผู้หญิงคนนี้ด้วยกับกับแฟนเขาอดีตแฟนนะคะส่วนว่าคำพูดของนายห้างเนี่ยดูแบบบางคนก็คอมเมนต์ว่าเออใหญ่คำพูด ใหญ่เหลือเกินโน่นนี่นั่นท้าทายคนทำธุรกิจ นะคะเขาก็คงมีประสบการณ์เขาก็คงโดนรังแกมาเยอะคนที่แข็งแกร่งหรือก้าวร้าวในวันนี้พวกเขาล้วนแต่ผ่านการ ข่มเหงรังแกมาแม่หญิงก็เหมือนกันแม่หญิงเข้าใจในห้างประจักษ์ชัย ทำไมแม่หญิงจึงดูเป็นคนหยาบคายเป็นคนแรง เพราะแม่หญิงก็เคยโดนคนด่า คนเอาเปรียบ ดูถูกเหยียดหยาม เพราะว่าเราเกิดมาจน นะ ไม่ว่าเราจะไปทำธุรกรรมอะไรก็แล้วแต่สมัยก่อน เรามักจะเป็นคนสุดท้ายที่เข้าไปทำไม่ว่าจะไป ติดต่อราชการโน่นนี่นั่น เพราะอะไรเพราะเราไม่มีเงินเราเป็นคนยากคนจนนะคะประสบการณ์การถูกรังแกมันจะหล่อหลอมให้คนคนหนึ่งต้องเข้มแข็งต้องลุกขึ้นมาสู้เมื่อตัวเองโดนรังแกเพราะนั้นนายห้างประจักษ์ชัยก็เช่นเดียวกัน อาจจะดูว่าเขาก้าวร้าวแต่ถ้าเขาไม่ถูกรังแกก่อนเขาก็ไม่ลุกขึ้นมาสู้การต่อสู้มันก็ต้องดุเด็ดเผ็ดมันแบบนี้แหละค่ะจะบอกว่าอย่านะ อืมอย่านะกูมีปืน <laughs> มันใครจะกลัวเราอ่ะเราก็ต้องบอก มันต้องขึงขังแหละอ่ามันต้องขึงขังขึงขังในการต่อสู้เพราะฉะนั้นนะคะ อ่าแม่มองว่าเรื่องนี้อีกยาวน่าจะยังไม่จบง่ายๆส่วนว่า หลายคนตั้งคำถามว่าเอ้าแล้วสัญญามันมัน มันผิดมันผิดไปนิดนึง อ่าในในการระบุ เนาะแต่ว่า โดยรวมเหมือนอ่าทนายเดชาพูดเขาพูดโดยรวม เขาจะพูดโดยภาพรวมเขาจะไม่มาพูดแค่จุดที่ผิดพลาดเล็กๆน้อยๆเพราะนั้นสัญญาไม่ได้โมฆะการฟ้องร้องเพิ่มเป็นหนึ่งร้อยล้านนะคะจากที่ ห้ายี่สิบล้านเป็นหนึ่งร้อยล้านจ้ะอันนี้คือท่านในห้างประจักษ์ชัยยืนยันมาแล้วนะนะจ๊ะจ๊ะสวัสดีค่ะ